นี่นะครับวันนี้ผมจะพามาดู ถ้ำผีแมนนะครับ นี่ครับ ป้ายถ้ำผีแมน ของอำเภอปางมะผ้านะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเหมือนเดิมนะครับ ถ้ำผีแมนถ้ำนี้จะติดถนน เส้นหลักนะครับ นะครับ เป็นทางซีเมนต์นะครับ เดินเข้าไป ประมาณอีก ตอนไหนก็
นะสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรนะครับ จะถึงปากถ้ำ ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงนะครับผมก็เพิ่งเคยมาครับเป็นครั้งแรก เดี๋ยวพา ไปชมกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีก อีกหนึ่งที่นะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการครับ เปิดให้เข้าชมครับ ถ้ำผีแมนถ้ำนี้นะครับจะ อยู่ติดกับถนนเส้นหลักนะครับ ของอำเภอปางมะผ้าครับ นี่นะครับธรรมชาติครับข้างๆรอบๆนะครับ ครับเริ่มเห็น หน้าผาแล้วนะครับ ไม่ไกลครับ มาถึงตรงนี้นะครับจะมีบันไดนะครับ มีราวนะครับ ให้จับขึ้นนะครับ
ไม่ใช่พม่านะเป็นลาวนะ
เป็นราวเป็นราวเหล็กนะครับ <laughs> เป็นราวเหล็กนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับเพื่อไว้ จับแล้วก็พยุงตัวขึ้นนะครับเพราะว่า ทางมัน ชันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ
ทางมันจริงเนี่ยพี่ ทางมันจริงครับ
ถ่ายด้วยนะครับเหนื่อยด้วยนะครับ นี่ครับ มันได้ขึ้น ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับแต่มัน
มันชี้
ชันนิดนึงนะครับ
มันชี้
ครับ
ไม่ค่อยไกลเท่าใด
ครับหน้าผาครับ สูงมากครับ มาถึงหน้าปากถ้ำแล้วนะครับ นี่นะครับทางเข้า ดูนะครับ ดูความสูงนะครับ นี่
ทางโอ้เย็น ทางเข้า
ไม่ ไม่รู้ว่าสมัยไหนแล้วนะครับ ยุคไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับจะเป็นโรง โรง นี่นะครับเป็น จะเป็นไม้ เป็นต้นนะครับแล้วก็ จะเจาะข้างในนะครับ ทำเป็นโลงศพนะครับ นี่นะครับดูดู ไม้ต้นหนึ่งนะครับ เอามาเจาะทำเป็นโลงนะครับ ดูบรรยากาศข้างล่างครับ รักป่ารักเขานะครับ รักคนถ่ายบ้างนะครับ <laughs> คนถ่ายก็เหนื่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คนถ่ายด้วยนะครับ จะทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ดูใกล้ๆครับจะเป็นโรง นี่นะครับ ไม้หนึ่งหนึ่งต้นนะครับแล้วมาเจาะ แต่ตอนนี้ผุพังไปแล้วครับ นี่ครับ ข้างบนนี่หนึ่งอันนะครับ นี่นะครับโลง เป็นโลงเก่า พาไปดูใกล้ๆนะครับ เออ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ นี่ครับ ไม้ หนึ่งต้นนะครับ เจาะทำเป็นโลงนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ ค้นพบในถ้ำนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศก็สวยครับ มาอยู่ข้างบน ดูไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะครับ
ตัวนี้อย่างนี้แค่เนี้ย
นะครับ ป้ายบอกว่าทางเข้านะครับ โอ้ดูหินตรงนี้นะครับ โอ้ สวยครับ วนกันไปวนกันไป วนกันไปนะครับ นี่ครับดูดูหินครับ สวย ไหน พ่อ ทางไหน ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ค้นพบ โรงนะครับโรงสมัยโบราณนะครับ น่าอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับหมายเลขสองนะครับน่าจะโรงที่สองนะครับ อ๋อ นี่นะครับ น่าจะไม่มีทางขึ้นแล้วนะครับ อ๋อมีค้างคาวด้วยนะครับ
ไม่ใช่ค้างคาวบึง
นี่นะครับค้างคาวครับเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเต็มเลยครับ เต็มเลยนะครับ ได้ยินเสียงมันร้องไหมครับ ครับตรงนี้ก็มีนะครับค้างคาวครับ นี่นะครับ สวยครับ ดูเห็นครับสวยมาก นี่ครับสวยมากครับ ค้างคาวมี ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ถ้ำผีแมนนะครับ มีป้ายนะครับ ระวังหัวชนนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งโรงนะครับ นี่นะครับ เป็นโรงครับ เห็นไหมครับ นี่ครับสภาพสภาพของโรงนะครับ ยาวมากนะครับ ของ โรงของยุคสมัยก่อนนะครับ นี่ครับ
เข้าไปได้กันเลยดิ คนแหมคนแหมลงเนี่ย
เขา อืม
เข้าไปปะ
อยู่ข้างในนู่นอีกโรงหนึ่งนะครับที่ไฟส่องนะครับ บอกเข้าละ
อืม
บอกเข้าละ
คนไหน
โอ้จะเข้าไปยัง
พอลง
บอกเข้า
พูดแหมแล้วโอ้จะไหลวะนี่ เนาะ
นี่
ไหนวะน่ะ
อ๋อ อยู่ตรงโน้นครับ ที่ไฟส่องนะครับ มีอีกนะครับ ตรงนั้นนะครับ
อ่าตัวเคียงเขา ลงอย่างไม่ไงแต่ว่าเนาะ
โรงใหญ่ยาว นี่นะครับสภาพของ โรงนะครับต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ จะเจาะรูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เจาะเป็นรู ท่านใดสนใจมาเที่ยวได้นะครับ ถ้ำผีแมนนะครับ อยู่ตรงอำเภอปางมะผ้าครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็ ให้ถามชาวบ้านได้นะครับ ว่าถ้ำผีแมนอยู่ตรงไหนนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดครับ เลยตลาดมาอีกนิดนึงนะครับ ตลาดของอำเภอปางมะผ้านะครับ ตรงนี้ น่าจะถึงยอดแล้วนะครับ น่าจะไม่มีทางขึ้นแล้วนะครับ ครับถึงตรง โลงเมื่อกี้นะครับ นะครับตรงนี้ก็ ไม่มีทางขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ผมจะได้มีคลิปให้ดู ท่านใดสนใจมาเที่ยวนะครับ ถ้ำผีแมนนะครับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ห้ามลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ